มาดิหันหน้ามาดิ อ่ะแต่วันนี้เสมอ
ครับผมเสมอ
เป็นไง เป็นไงได้ดูไหมเมื่อกี้
ผมต้องบอกวันนี้มาไม่ทันนะครับรถติดเสียดายมากครับรถติดบนทางด่วน3 ชั่วโมง
เออแต่ได้ดูไหมได้ดู
ก็ดูอยู่ครับแต่ว่ามันก็ไม่เหมือนดูในเวทีครับผมก็พูดอะไรมากไม่ได้
เออแต่ว่าโดยรวมวันนี้โอเคไหมกับผลงานของลูกน้อง
นะครับ ก็ภูมิใจในตัวเขาครับเห็นต่อยแล้วเพราะว่า ได้เห็นในเพจหรือว่าอะไรก็เขาก็มองว่าเราน่าชนะอะไรเงี้ย ก็ดีใจครับที่ว่าน้องทำหน้าที่ได้ดีแต่ว่า มันยังอาจจะไม่สุดยังไม่ใช่วันของเราจริงๆครับ ก็ต้องยอมรับครับกรรมการให้เสมอ ก็ยอมรับได้ครับ
ถ้าเกิดว่าคู่นี้เจอกันอีกที ได้ไหม
ก็เจอกันอีกก็ได้ครับแต่ว่า ต้องดูก่อนว่าจะเดิมพันหรือเปล่าครับเพราะว่า
อ๋อ
วันนี้ก็ดูแล้ว บรรยากาศอะไรเงี้ยน่าเป็นรองครับบนล็อกอะไรเงี้ยครับก็ครับถ้าต่อยใหม่ก็ต่อยได้ครับไม่มีปัญหาแต่ถ้า
แต่ว่า
เรื่องเดิมพันก็ว่ากันอีกที
แต่ว่านี้เสมอแต่ว่ายังมีอัดฉีดเท่าไหร่นะ
ผมให้เด็ก 30,000ให้เด็ก
โอเค
30,000 เป็นกำลังใจแล้วก็ค่าฟิตซ้อมไปนะเพราะว่าไฟนี้เขาก็ตั้งใจมากจะได้ มีกำลังใจในไฟต์ต่อไปถึงแม้ไม่ได้เดิมพันแต่ก็ให้อาชีพเพิ่มไป 30,000
มอบหน่อย โอเค